สวัสดีครับท่านผู้ชมนำท่านผู้ชมไปที่สนามฟุตบอลศิษย์สมานอาทัยราช39 คลองสามวากรุงเทพมหานคร ไปชมการแข่งขันฟุตบอลฮันดานจูเนียร์ลีก 2025 คู่ระหว่างเยาวชนผู้สื่อข่าวดอนเมือง และเลงเพลงแข้งกับอมรินทร์15 คิกออฟกันเวลา 14 นาฬิกาเมื่อวันอาทิตย์ที่ 30 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ทีมผู้สื่อข่าวดอนเมืองต้องทำการแข่งขันตามโปรแกรมที่ประธานจัดการแข่งขัน คืออาจารย์สมานแสงวิไลสาธรจัดให้แบบพิเศษใส่ไข่ให้อีกต่างหาก เวลา 13 นาฬิกาเปิดปุ่มสตาร์ทใส่กับชอบยิ้ม FC และเวลา 14 นาฬิกาลายมนหัวเกือกกับอมรินทร์15 และคู่นี้ผลการแข่งขันจบลงด้วยสุภาพบุรุษทุ่งดอนเมือง เอาชนะอมรินทร์15 ไปได้ 3-1
แต่พีจี แต่พีจี น่าจะ ทั่วแล้วนะครับแชมป์เก่า ยังไม่แพ้ใครนะครับ8 ปีของพีจี
เฮ้ย เรียบโอ้ยไม่ได้ลืมเหลืองแล้วนี่หว่า เคลียร์เคลียร์เออ
เยี่ยม การโปร ผมมินไปเอง เออ ไอ้พวกนี้มันเล่นดีมากเลยนะวันนี้ มึงดูพี่เต็งเล่นนะ เอาเลย เก็บแล้วใส่ ใส่ นั่นแหละ ว้าย
ไปเบรกบอลทำไมวะ
ไปเองไปเอง ไปเอง ใส่ ใส่ นั่นแหละ